เจอแล้วเจอทันทีเลย ลองดูนะ เห็นยัง ใช่ไหม ญี่ปุ่นใช่เหรอ ใช่อ๋อญี่ปุ่นเห็นไหมยอหญิงเห็นไหมเห็นญี่ปุ่นลองดูสิญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในซีกโลกไหน เหนือหรือใต้ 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 ข้างบนเนี่ยขั้วโลกอะไร เหนือข้างล่างขั้วโลกอะไรใต้ญี่ปุ่นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นน่าจะเหนือหรือใต้ เหนืออยู่ในซีกโลกเหนือนะไหนเมืองไหนที่เกิดอะไรนะเขาเพิ่งเกิดอะไรไป
สึนามิ
สึนามิอยู่ตรงไหนดูสิ ทำไมถึงเกิดสึนามินั่นน่ะ เขาอยู่ในทวีปอะไรอยู่ในมหาสมุทรอะไรมหาสมุทรที่อยู่ใกล้ๆ มหาสมุทรอะไร มหาสมุทรแปซิฟิกนะมหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้นะเอาชี้ไว้ญี่ปุ่นญี่ปุ่น นะตรงนี้นะเอาไปได้แล้วไปได้ยัง ได้แล้ว ตกลงเอาเปรียบเพื่อนใช่ไหมให้เพื่อนพาไปให้ศิลดาถือไม้ไว้ เรียกเพื่อนมาหนึ่งคน
วรดา
วรดา วรดา หนูจะไปไหนคะหนูจะบังนะลูก
อืม
จะไปไหนเอ่ย ชื่ออะไรที่เคยได้ยินในโลกใบนี้บ้าง
อเมริกา
อเมริกา เอาหาอเมริกา เจออย่าง อเมริกาเจออย่าง
ตัวใหญ่ๆอะ
ประเทศอะไรคะ ประเทศอเมริกาใช่ไหมเอาชี้สิ เอาลองดูใช่เปล่า ใช่ไหม
ใช่
สหรัฐอเมริกาไปรัฐอะไร ใหญ่ไหมนั่นน่ะ ใหญ่มากเลยนะอยู่ตรงนี้นะลองดูซิอยู่ในซีกโลกไหน ซีกโลกเหนือซีกโลกเหนือเรียนดูตรงนี้มหาสมุทรอะไร
แปซิฟิก
มหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อกี้นะดูข้ามมาข้ามมาอเมริกาอยู่เมื่อกี้นี้ตรงนี้ประเทศอะไร
ญี่ปุ่น
ประเทศอะไรคะชี้ซิชี้ซิประเทศญี่ปุ่นนี่มหาสมุทรแปซิฟิกนะจากญี่ปุ่นนะเมื่อกี้นะศิลดามานี่อ้อมมา อ้อมมานะนี่อเมริกาใช่เปล่าใช่ประเทศข้างล่างคือประเทศอะไร ประเทศอะไร ฮะประเทศอะไรเอ่ย เม็กซิโกอ้าวเม็กซิโกพอจะรู้จักบ้างแล้วอ้าวไปเรียกเพื่อนมา วรดาเรียกเพื่อนมา
กฤษณะ
กฤษณะกฤษณะกฤษณะมาดูที่วรดาจะไปไหน เอาเร็วๆอย่าช้าเขาให้โอกาสเราไปแล้วไปไหนคะ
จีน จีน
จีน กลับมาเลยกลับมา กลับมา เอาหันไป เจอยัง อ้าวนี่จีนจีนอยู่ใกล้ประเทศอะไรบ้าง อะไรนะข้างบนนะออ่างสระเอชอช้างอ่านว่าอะไรนะ ฮะ เอเชียแสดงว่าตรงนี้ทวีปอะไรทวีปเอเชียประเทศจีนเอาชี้ประเทศจีนไว้ หันไปหน่อยไหนประเทศไทยอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหน เอาจีนอยู่นี่ประเทศไทยอยู่ข้างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าไอ้ลมหนาวหนาวเย็นเย็นนะมันแผ่มาจากไหน จากจีนอ้าวขึ้นมาจีนหน่อยจีนอยู่ไหนเมื่อกี้จีนอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่จีนอยู่บนนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยอากาศมันเย็นมากเนี่ยไอ้มองโกเลียข้างบนเนี้ยอากาศมันเย็นมากมันก็แผ่ลงมาไทยอ้าว ลากยาวลงมาไทยที่อยู่ไหน ไทยอยู่นี่นะตรงนี้นะความเย็นแผ่มาถึงนี่ข้างบนเนี่ยมันติดขั้วโลกเหนือข้างบนอากาศมันเย็น เอาละต่อไปเอากฤษณะ เอาเรียกเพื่อนมาเพื่อนมาแล้ว
คณาทิพย์ครับ
นู่นน่ะมีคนอยากพูดด้วย มาเลยชื่ออะไรเอ่ย นนทกรนนทกร
ไปอียิปต์ครับ
อียิปต์ เดี๋ยวก่อนถามนนทกรก่อนนนทกรมาทำไม มาเที่ยวมาเที่ยวพากฤษณะเที่ยวใช่ไหมกฤษณะเขาจะไปไหนรู้ยัง ไปไหนคะ อียิปต์อ้าวไปอียิปต์ เอาละอียิปต์อยู่ไหนหาสิ อียิปต์อยู่ในทวีปอะไร ทวีปอะไร ฮะ เจอยังอุ้ยเจอเลยเหรอใช่ไหม ใช่ไหม ไหนลองดูสิหันไปให้เพื่อนดูดิใช่ไหมเขาชี้ถูกไหมเนี่ย ใช่ไหม เอาลองดูก่อนดูก่อน เด็กๆช่วยกันดูซิใช่ไหม โอ้ตรงนั้นมันเป็นอะไรนะทำไมสีมันเป็นน้ำตาลจังถ้ามันมีแหล่งน้ำเข้ามาด้วย มีน้ำสีฟ้าๆหน้าอะไร ทะเลอะไรคะ ชี้หน่อยสิ ไหนเพื่อนเขาชี้ทะเลแดงอยู่ไหนอียิปต์อยู่นั้นนะอียิปต์ไปดูอะไรกฤษณะจะไปดูอะไร
เป็นพีระมิดครับ
ไปดูพีระมิดอ๋อไปดูพีระมิดที่อียิปต์อ้าวนนทกรถือไว้ นนทกรสุทนมา เรียกสุทนมานี่สิ ตัดหน้ากล้องทันทีเลยนายสุทน สุทนจะไปไหนเอ้ยเธอบอกเขาจะไปไหน
อยากไปมองเตเลียครับ
หืม
มองเตเลีย
อะไรนะช่วยกันฟังหน่อยสิอะไรนะ
มองเตเลีย
มองเตเลีย อยู่ไหนอะ ไปไหน
มองเตเลียครับ
อะอยู่ไหนละอะ หา มีเหรอมองเตเลีย มีเพื่อนบอกว่ามี อยู่ไหนอะ อยู่ในทวีปอะไร
อยู่แถวๆพวกอียิปต์ครับ
อยู่แถวแถวอียิปต์ อยู่แถวอียิปต์เมื่อกี้อียิปต์อยู่นี่ นี่ทะเลแดงอยู่นี่อียิปต์อยู่นี่ ไหนไหน สุทนพาไปไม่ถูกแล้ว ประเทศอะไร ใช่เปล่าอนนทกรชี้ที่นนทกรจะไปไหน
นี่นะครับ
อยู่ไหน ตรงนี้หมุนมาหมุนหมุนเจอแล้วค่ะเจอแล้ว เพื่อนดูหน่อยใช่ไหม อ่านว่าอะไร อ่านให้ถูกนะอ๋อเพิ่งเห็นเมื่อกี้ก็เลยบอกว่าอยากไปโอ้ใช้ได้เลยอ้าวให้สุทนบ้างสุทนถือสุทนเรียกใคร เรียกใคร เร็วๆอย่าช้าเสียเวลา เรียกใครคะ
คนโน้นครับ
ธีรยุทธ์ธีรยุทธ์ ธีรยุทธ์จะเห็นหรือเปล่า จะไปไหน
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์โอ้โห ไปแถบอาเซียนนี่เองสิงคโปร์เอาหา สิงคโปร์อยู่ไหน สิงคโปร์อยู่ไหน ไม่ต้องบอกเขาให้เขาหาอยู่ไหน บอกครูมาก่อน
อยู่แถวแถว มาเลเซีย
เอาแว่นไหม ชี้เอาหันไปหันไปใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหมคะใช่ไหมสุทน ใช่ไหม สิงคโปร์อยู่ข้างใต้นั่นไง ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่จะไปทำอะไรที่นั่น อยากไปเฉยๆไปได้ อีกคนนึงเร็ว เรียกใคร
อรยาครับ
อรยา อรยา อ้าวเชิญค่ะ ไปไหนคะ ไปไหน ไปไหน นึกไปออกก็ไปประเทศไทยกันแล้วกันนะ <laughs> ดีไหม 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 ไปไหน เอาละสิช่วยหน่อยที่จะไปไหนคะ ไปไหน เร็วๆเนี่ยเพื่อน
ไปปารีสครับ
ไปปารีส ไปปารีสเดี๋ยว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 ปารีสเมืองหลวงของประเทศอะไรมันไม่ใช่ประเทศนะ ประเทศฝรั่งเศสเพื่อนบอกอ้าวไปฝรั่งเศสเชิญค่ะ ไปฝรั่งเศส ฝรั่งเศสทวีปยุโรป หมุนไปหมุนไปฝรั่งเศสอยู่แถวๆนี้แหละ เจอไหม
เจอแล้วครับ
อ้าวเจอแล้วเขาเจอแล้วเอาชี้ช่วยเขาหน่อยดิ ไหน อ้าวชี้ ไปฝรั่งเศสไปทำอะไรฝรั่งเศส ไปเดินแฟชั่น อ้าวไปได้อรยาถือไว้เอามา อีกคนหนึ่งเพื่อนไปทางมาแล้ว สอนศิลป์จะไปไหนคะ
ไป อิตาลีค่ะ
อิตาลี อิตาลีทวีปอะไร อิตาลี อยู่ทวีปอะไร ยุโรป รูปทรงเหมือนรองเท้าบูทอยู่ไหน
แถวนี้ยุโรปอยู่แถวนี้
ยุโรปอิตาลีไปทำอะไรที่อิตาลี
นี่ยุโรปอยู่แถวนี้
ลองหาสิเหมือนรองเท้าบูท อยู่ไหน น่ะดูสิเพื่อนใช่ไหมรองเท้าบูทไหม นู่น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 อยู่นู่นลูก เจอยัง เห็นรองเท้าบูทยัง ใช่ไหมเอาปากกาลงมาหน่อยดูเอาปากกาเหมือนไหมเหมือนรองเท้าบูทไหม เหมือนไหม เหมือนรองเท้าส้นสูง รองเท้าบูทยาวๆนั่นแหละเอาละ หมดหรือยัง อ้าวเอาสอนศิลป์เรียกเพื่อนมาอีกคนหนึ่งสอนศิลป์จะไปไหนๆลงมาแล้วสอนศิลป์เรียกใครดี เร็ว ใคร เรียกใคร ทำไมไม่รู้จักเพื่อนเลยเหรอ
นันลพัฒน์ครับ
นันลพัฒน์ เอาเชิญค่ะเชิญ เพื่อนดีใจมากเลยไปไหนคะ
ฟิลิปปินส์ครับเอ้ย
ฟิลิปปินส์
ฟินแลนด์ครับฟินแลนด์
ฟินแลนด์ ตายแล้วฟินแลนด์ ฟินแลนด์อยู่ไหน เขาเรียกประเทศที่มันหนาวหนาวมากๆอะนะ อยู่ขั้วโลกเลย อยู่กลุ่ม เขาเรียกกลุ่มอะไรหนาวหนาวอะสแกนดิเนเวียอยู่แถวไหน อยู่ไหน หนาวหนาวฟินแลนด์ เจอยัง คนจะไปนะช่วยดูด้วย เจอยังอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนแถวนี้มีไหม เจอยัง เอาละสิฟินแลนด์หาไม่เจอหมดเวลาแล้วเธอ เจอยัง ใครรู้จักประเทศฟินแลนด์บ้าง อยู่ข้างบนบนเลย อยู่บนบนเลย หมุนไปหาซิไม่เจอหมุนไปเรื่อยๆเจอยัง ฟินแลนด์เจอยัง จะหมดเวลาแล้วเร็วๆไปไม่ถึงดวงดาวแน่เลย เจอยัง เจอยัง กำลังหมุนใหญ่เลย เจอยังคะ ไม่เจอเหรอคะ อยู่แถบนี้เปล่า บนนี้ไม่มีเหรอคะ ที่เป็นคาบสมุทรอะ เจอหรือไม่เจอ เอาเพื่อนหามากเลย เอาเด็กๆวันนี้เพื่อนยังนั่งเครื่องบินอยู่ยังหาไม่เจอยังอยู่บนอากาศยังอยู่บนอากาศไม่เป็นไรกำลังดูอยู่ทีนี้นักเรียนรูปโลกลูกโลกใบนี้นะนักเรียนลองถ้าใน คิดว่าทุกโรงเรียนน่าจะมีลูกโลกแบบนี้เป็นการจำลองโลกของเราอันนี้ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แล้วไปดูทวีปต่างๆที่ปรากฏอยู่ในลูกโลกเดี๋ยวคราวหน้านะคราวหน้าเราจะมาดูกันในเรื่องของแผนที่เพราะว่าแผนที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่นักเรียนจะต้องศึกษาจะต้องอ่านให้ได้บางคนบอกว่าในแผนที่ไม่มีข้อมูลจะอ่านไม่ใช่สามารถบอกอะไรได้ตั้งเยอะแยะนะคะคราวหน้าพบกันในเรื่องของแผนที่ฟินแลนด์อยู่ขั้วโลกเหนือนี่บนนี้เลยเป็นเขตที่หนาวที่สุดอยู่ข้างบนนี้นะเพื่อนๆเจอแล้วพอดีก็วันนี้ฝากเด็กๆไว้ด้วยนะคะในเรื่องของแผนที่ให้ไปศึกษาไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวคราวหน้าพบกันวันนี้หมดเวลาค่ะสวัสดีค่ะ